ลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผ้าไหมแท้ผ้าไหมแท้ทอมือสองตะกอเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายไม่ร้อนคุณลูกค้าคะไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายเมื่อวานที่นุ่มใส่สีเหลืองดอกคูณเป็นผ้าไหมแท้ทอมือเป็นผ้าไหมแท้ทอมือสองตะกอขอบอกก่อนว่านุ่มซักเครื่องเลยนะ ซักเครื่องแล้วก็รีดเองด้วยซักเครื่องแล้วก็รีดเองด้วยนะคะแต่ผลิตภัณฑ์ซักผ้าที่เราใช้ควรเป็นสูตรน้ำไม่ใช่สูตรผงค่ะคุณลูกค้าคะเป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรน้ำก็คือซักเครื่องได้เลยผืนนี้สีดำผืนนี้สีดำเป็นผ้าไหมแท้นะเป็นผ้าไหมแท้ทอมือซึ่งคุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเสื้อได้เลยขนาดหน้าผ้านะคะหนึ่งร้อยนะคะความยาวอยู่ที่สองร้อยเซนติเมตรราคาหนึ่งชิ้นแบบนี้สามารถตัดเสื้อได้หนึ่งตัวราคาหนึ่งชิ้นแบบนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้าให้ทางร้านตัดเสื้อให้ด้วยวันนี้ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะค่าผ้าพร้อมค่าตัดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะแต่ถ้าเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าคะราคาค่าผ้า สี่ร้อยเก้าสิบ บาทตัดเป็นเสื้อด้วยราคาตัวละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าสะดวกซื้อเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอหรือว่าคุณลูกค้าชอบงานพรีเมียมชอบผ้าไหมแท้ทอมือสองตะกอทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก็มีจัดจำหน่ายเช่นเดียวกันคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด แล้วเราไม่ได้มีแค่สีดำเรายังมีอีกหลากหลายเฉดสีให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วยเดี๋ยวพาดูพาชมเพิ่มเติมกันต่อนะคะกับผ้าไหมแท้ทอมือสองตะกอว่ามีเฉดสีอะไรให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปกันบ้างเดี๋ยวรอดูรอชมได้เลยคุณลูกค้าขาฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe รวมไปถึงอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณคุณพี่ประคองค่ะคุณลูกค้านะคะอยู่เขตวังทองหลางค่ะกรุงเทพมหานครเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาหนึ่งชิ้นวันนี้สี่ร้อยเก้าสิบบาทผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอราคาชิ้นละสี่ร้อยเก้าสิบบาทแถมฟรีถุงผ้าพร้อมริบบิ้นสวยๆแบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีด้วยขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจจะรับกี่ชิ้นนะคะก็สามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยขอบพระคุณมากๆจ้า